ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่องของ องค์ประกอบของทานที่ให้แล้วมีผลมาก จากหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับ 13 ทาน ภิกขุทั้งหลาย อุบาสิกาชื่อนันทมารดา ชาวเมืองเวลุ กันทกะ นั้นถวายทักขิณาอันประกอบด้วยองค์6ประการ ในภิกขุสงฆ์มีสารีบุตรและโมคคัลลานะเป็นประมุข ก็ทักขิณาอันประกอบด้วยองค์6ประการเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย องค์สามของผู้ให้ และองค์สามของผู้รับ องค์สามของผู้ให้เป็นอย่างไรคือ 1. ก่อนให้เป็นผู้ดีใจ 2. กำลังให้อยู่ย่อมยังจิตให้เลื่อมใส 3. ครั้นให้แล้วย่อมปลื้มใจ นี้แล องค์สามของผู้ให้ องค์สามของผู้รับเป็นอย่างไร คือ 1. เป็นผู้ปราศจากราคะ หรือปฏิบัติเพื่อกำจัดราคะ 2. เป็นผู้ปราศจากโทสะ หรือปฏิบัติเพื่อกำจัดโทสะ 3. เป็นผู้ปราศจากโมหะ หรือปฏิบัติเพื่อกำจัดโมหะ นี้แลองค์สามของผู้รับ อย่างนี้แล องค์สามของผู้ให้ และองค์สามของผู้รับ ภิกขุทั้งหลาย ทักขิณาที่ประกอบด้วยองค์หกประการ ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้แล การถือประมาณบุญแห่งทักขิณาที่ประกอบด้วยองค์หกประการอย่างนี้ว่า ห้วงบุญห้วงกุศล มีประมาณเท่านี้ นำสุขมาให้ มีอารมณ์เลิศ มีสุขเป็นผล เป็นไปเพื่อสวรรค์ เป็นไปเพื่อสิ่งน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อสุขดังนี้ ไม่ใช่ทำได้ง่าย โดยที่แท้ บุญแห่งทักขิณานั้น ย่อมถึงการนับว่า เป็นห้วงบุญห้วงกุศล ที่จะนับไม่ได้ประมาณไม่ได้ เป็นกองบุญใหญ่ทีเดียว เปรียบเหมือนการถือเอาประมาณ แห่งน้ำในมหาสมุทรว่า เท่านี้อาละหกะ เท่านี้ร้อยอาละหกะ เท่านี้พันอาละหกะ หรือเท่านี้แสนอาละหกะ ไม่ใช่ทำได้ง่าย โดยที่แท้น้ำในมหาสมุทร ย่อมถึงการนับว่าเป็นห้วงน้ำที่จะนับไม่ได้ ประมาณไม่ได้ เป็นห้วงน้ำใหญ่ทีเดียวฉะนั้น